โอ้ยมาจากไอ้ฮือแฮม ทักทายสบายดีพี่น้องสบายดียามใกล้เพลใกล้เที่ยงแล้ว มันสวยโดแล้วเนาะ ทักทายอยู่ทุกหมองทุกบอนตอนนี้กำลังกะเกียมสิเดินทางสิไปงานศพนะ ส่งสการลุงของ ลุงของบ่าวผุด ได้เดินทางไกลอยู่อยู่บ้านโนนสุมพู่พี่น้องเนาะ เสาหลัง เสาหลังสิพาไป ว่าคือสีมอันนี้ สีฟ้าๆเนี่ยเตรียมเครื่องโม่ข้าวสาร ข้าวสารแล้วก็เงิน โอ้ยเนาะพี่น้องงานศพนี่ก็เรื่อยๆเรื่อยๆเลย คันแม่นว่าไปได้ทุกงานนี่แห้งหลาย อันนี้ก็มันไก่กันเนาะบางบางบ่อนก็ใกล้ก็ได้ฝากไป เฮาบ่สะดวกนะ อันนี้ก็พอมีเวลาบอก แบ่งไปพี่น้องเนาะแบ่งไปเวียกกระติดอยู่แต่ว่าแบ่งไปซะก่อน เตรียมเดินทาง อืม ก็แสดงความเสียใจนำเนาะ เฮาก็ฮักก็ผ่านไปทุกคนสิต้องพ้อต้องเจอ ตายในนี้บ่ล่มก้มบ่วิดแล้วเนาะไผก็สิพ้อเบิด ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวของเพิ่นเนาะ ลุง ลุงบ่ผุด วังสองปีขึ้นหลังก็เอื้อยเพิ่นเสียชีวิตนะนะ วันนี้ก็พี่อ้ายเพิ่น รายละเอียดป้าเมาก็บ่ฮู้ดอกฮู้แต่ส่ำนี้แหละเนาะ อยู่ไกลกัน ไปพี่น้องพุ่นแหละสิเตรียมเดินทางมันสิสาเนาะ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามแน่ส่องป้าเมาเนาะให้กำลังใจในการเข้าเบิ่งเข้าชมคลิปคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมเท่าหนึ่งเตรียมแต่งตัวแล้วโกเก้แล้ว เอ้ย โพน มาแต่งตัวหล่อแท้วะ โอ้โทษโทษโทษโพน เอาไปดีก่อน
สบายดี
เอาหนึ่งสิไปใช้มือนี่
จะไปทำงาน
<laughs> สิไปทำงานบ่ลูกไปกับไผแน่
จะไปกับพ่อไอ้กับแม่ไก่
โอ้ยแต่งตัวหล่อแท้บักหนึ่ง บ่
กระแตงกระแตงตัวรอเลยเฮ้ย
นี่ไปเหมาะใส่เสื้อเขาก็ลืมใส่เสื้อ
ก็แต่งตัวหล่อแล้วเฮ้ย ของสิไปต่างประเทศเนาะ
ไอ้หนึ่งอยู่ไปทำงานอยู่ไซ
โอ้ย ทำงานอยู่ไสลูก
อยู่ไซ
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพโอ้โอ้แต่งตัวหล่อลิโกเก้ไผซื้อให้สุดโกเก้นะ
ลุงเต้
ไผซื้อให้ลูก
อะไรแม่ไก่
เพิ่นเคินยืนอยู่ซื่อๆเนี่ยตี เอาเอาบอกบอกป้าผัดป้าผัดบักหนึ่งไป ทำงานกรุงเทพกันเด้อเอาบอก
วันนี้ไป ทำงานกรุงเทพกันเด้อป้าป้า
โอ้โห
เอ้ย เอ้ย สั่งเด้ โอ้ยบักหนึ่งเท่แต่แท้สุดเขาซื้อให้ก็ได้ โอ้ย บักหนึ่งเตรียมเดินทาง ไผสิไปส่งบักหนึ่งน่ะ ไผสิไปส่งขึ้นรถ ป้าลัง โอ้ ป้าลัง โอ้ย สั่งเด้เว่าเป็น โอ้ยบักหนึ่งสิบ่คิดฮอดไม่ใหญ่ไล่บ่ไปหะเนาะ หึ คิดฮอดเลยเฮ็ดแนวใดลูกคันคิดฮอด ฮะ คิดฮอดเลยเฮ็ดจังไดไปอยู่กรุงเทพฮะ เอ้ย เว้าเป็นเป็นกับโพดว่าเว้าเป็น หนึ่งขึ้นรถแล้ว ฝรั่งสิไปส่ง
เพื่อนอาฝรั่งก็คือคนใต้หมาดเลย
อืมไปหมาดเบิด ไปหมาดเบิดขยงเลยนี่
จะไปตรงป้าเมา
ใช่แน่แต่ซาดาวนะ สีสดใสในจักหน่อยเว้ยปากแดง
เออ
เออ
ไอหนึ่งบ่กินฮอดปลาเมาบ่ บ่ได้ยินเสียงบักนึงเลยเนาะไอ้ของเพิ่นคือ
ยินดี
เอาพวกนี้ลงไป
ไป
เสร็จแล้วบ่แล้วบ่
โอ้ยบายบายได้ลูก
การแต่ว่า
ได้บายบายป่ะบายบายแม่ใหญ่
จ้า
โอ้ย
ไว้ก็จะไปเสียเงิน
บอเขาให้อนาโล
โอ้บาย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 
เรียบร้อยหมดแล้ว เขาโอนเงินเขาเรียบร้อย ละ
กูดาว
แดด ปลาลูกปลาเต่ามื้อนี้นะ
อืม ปลาลูกปลาเต่า บายบายเอ้ยยิ้มมานะยิ้มมานะ ยิ้มมานะตั้งนี่
ไปอยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งเดินทางปลอดภัย เออ ลงมาหนึ่ง มาส่ง เท้าหนึ่งอยู่ปากทาง รอรถ โอ้มีตลาดนั่นเนาะวันอังคาร อยู่ บ้านน้องนกเขียน
เขาก็ยกมา
เออใครแต่ลูกก็ฮู้ความล่ะ เว้าก็เป็นเป็น ย่านแต่เธอเมารถนั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยเด้อ เด้อหนึ่ง
โดยแม่ลูก
โชคมานเด้อลูก เอ้ยปากก็ได้โชคมานเด้อสิไปหาเงินน่ะ
โดย
เอ้ยเด้อเด้อ โชคมานอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ ใช้บ่ใส่บ่เกิบ
หาโดนกัน ไปเอ้ย
อ่า
ไปไปไปป้าบายบาย
เดินทางปลอดภัยเบิดสุคนอยู่ดีมีแห้งเด้อ
บายบาย มาอยู่กับอยู่นี่ไม่แห้ง
เออ
เดี๋ยวพอกันใหม่
เฮ็ดพ้อกันใหม่
เที่ยวกันไปเที่ยวมาอยู่เลย
เอ อจักเดือนได้เนาะบัดนี้
อืม
นางตะเคียนก็เริ่มมีตลาดนัด
ตลาดนัดเนาะ
วันอังคาร มาฮอดจุดหมายปลายทาง โนนชมพู เมื่อนี้ถือว่าเดินทางนี่ก็สุดคุ้มอีกได้ มาส่งแม่น้องหนึ่ง เท่าหนึ่งเตรียมเดินทางไปฝั่งไทยทำการทำงาน ทางเฮากะ ไป ทางเฮาก็มางานส่งสการนำเสาหลังเฮ้ยต้นหนาต้นคือซีดแท้ บ่
บ่มีบัตรเติมบ่
โอ้ยปากเปิกยังกะซีดเบิ่นเลย
จะได้จังหวัดกินยาแก้หนา
เออ <laughs> กินยา มาหอดงานน่ะ ย่าง ครูดาวก็เลิกโรงเรียนแล้วก็ ไปเตรียมเอาของไปนำหลังมานำหลัง ฝ่าว ฝ่าวน้ำผู้สิเดินทางฝ่าวเบิดซุแนวแล้วเนาะ เอามาฮอดแล้วพี่เด้อ โอ้มีแกงหน่อไม้นำเด้อแกงหน่อไม้ผัดใส่เนื้อบ่หรือใส่หมู
จะมู
ใส่หมู หน่อไม้ใส่หมูแกงเออนี่แหละพ่อบรรเทา แกงปลาคอ บรรเทากับความร้อนเนี่ยนะมันร้อนมันบ่อยากกินดอกโมนมัน คนหลายหลายได้มางานเนี่ย เจ๊สายเอาน้ำมาให้วังใดนี่ เจ๊สายแดกเบาพุด อืมเบาพุดเนี่ยมาแต่ผู้ แต่มือเพิ่นเสียพอ
จะบ่ได้เว้น
อืม
ถูกไหม เรทน้อยเนาะ
ลุงของเพิ่นเด้ คนน่ะหลายแห้งอืม บ้านใหญ่ อืม อืม คนหลายแห้งมางาน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถึงบ่เฮ้ย เอาสิยับมาวังนี้ก็ได้
อืมก็ยืนหาเจ้าของอ้าอยากกินอย่างสองคน
อืม <laughs> เพิ่นอยู่นี่บ่มันบ่แม่นแนวเลยเนาะ
นี่เด้
เพิ่นหามาให้กินเพิ่นสิอยู่นี่มันบ่แม่นแนวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอามากินนำกันมีดาดหมูนี่ อบ อบหมูแจ่วแกงหน่อไม้แกงปลา
ไปจุดเขาเก่าเฮ้ย
เอาเฮ้ย ฮ้อนทุนๆน่ะ บ่าวพุด เบิ่งแขกเบิ่งคน ผู้ได้มาน้ำลังเพิ่นก็เสิร์ฟอาหารน้ำลังเด้อแต่ว่า พร้อมกันนั่นแหล้วเบิดแล้ว ใกล้แล้วแหละใกล้ฮอดเวลานาทีแล้วล่ะ อืม อากาศก็ร้อนแฮง อากาศนี่สุดยอดเลย สุดยอดของความร้อน คนก็หลายบัดนี้
พ่อเดี๋ยวค่ะพักละ เอาครับ
มาโอนให้บ่
เขาโอนอ่ะนะ
อืม คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าเมาในยาวๆเลยมื้อนี้เดินทางสองเวียกล่ะ น้องหนึ่งก็เดินทางละ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและโชคดี
ดู